ตอนว่างๆของปาน คุระบุรีครับผมนะครับนะ วันนี้ฝนไม่ตกครับผมวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ เลยเข้ามาก็เรียกว่ามา อยู่ที่ริมคลองกันหน่อยครับผม นะตอนนี้อยู่ริมคลองครับผมนะครับ วันว่างๆครับ ตอนว่างๆนะครับนะ วันที่ฝนไม่ตกด้วย มาอยู่ริมคลองสักหน่อย ทำคลิปเล็กน้อยครับผม นะ อยู่ริมคลองเลยครับผม วันที่ฝนไม่ตกนะต้องออกมาเดินเล่นกันบ้างครับผมนะครับนะฮะเดี๋ยวฝนตกก็ไม่ได้ออกมาเดิน นะครับนะ อยู่ติดริมคลองครับผม นะครับ อยู่ติดริมคลองเลยนะ วันที่อากาศแบบสบายสบายครับ วันที่ฝนไม่ตกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า นะครับ แต่ตอนนี้ต้องออกมาข้างนอกก่อนครับผมนะครับ ออกมาวิ่งออกมาเดินเล่นกันได้ครับผม มาออกกำลังกายกันก่อนนะ เดี๋ยวเวลาฝนตกจริงๆ ไม่ได้ออกกันมาครับผม นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม